ส่วนที่ สอง Air Storage หรือถังพักลม ถังพักลมในระบบนิวแมติก หน้าที่ของถังพักลมประกอบไปด้วย หนึ่ง กักเก็บลมอัดที่เครื่องอัดลมผลิตออกมา เพื่อลดภาระในการทำงานของคอมเพรสเซอร์ สอง ระบายความร้อนให้กับลมอัด สาม ทำให้ไอน้ำบางส่วนที่ปะปนมากับลมอัดกลั่นตัวเป็นหยดน้ำและระบายออกสู่ภายนอก และ สี่ รักษาแรงดันลมให้สม่ำเสมอ และสไลด์นี้เป็นตัวอย่างวิธีการคำนวณหาขนาดของถังพักลมให้เหมาะสมกับคอมเพรสเซอร์ ยกตัวอย่างเช่นคอมเพรสเซอร์ที่ติดตั้งใหม่ มีความสามารถในการผลิตลมอัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาที แรงดันที่ใช้ในระบบอยู่ที่ เจ็ด บาร์ วิธีการหาขนาดของถังพักลมทำได้ โดยการนำ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาที หารด้วยแรงดันที่ใช้ในระบบบวกด้วยแรงดันบรรยากาศ ซึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับ แปด บาร์ เราจะสามารถคำนวณหาขนาดของถังพักลมได้เท่ากับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของปั๊มลม